มายากลมายากล
ดูนะครับในมือพี่เคมีอะไรไหม
มีอะไรไหม
มีไหม
ไม่มีแล้วแต่
ตอนนี้มีอะไรไหม
ไม่มี
อ๋อมีแผลโอ้ แล้วในมือพี่เคมีอะไรไหมครับ
ว่าตาลงมาลูก
ไม่มี
มีไหมมีไหมไม่มีดูนะเดี๋ยวพี่เคจะหยิบโทรศัพท์นะ
เห็นแล้วอยู่มา ที่นี้ เฮ้ยเห็นแล้ว
ออกมาจากหูได้ยังไงอะครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่มาจากหูพี่เคหยิบเอง
ไม่ใช่เหรอ
มันอะไรไปอยู่ข้างมามิไปอยู่ข้างมามิไปอยู่ข้างมามิ ไปอยู่ข้างมามิไปอยู่ข้างมามิ
นี่
น้องพีเอายังอ่ะ
โกบัวก็
เตรียมตัวนานจัง
โกบัวก็เล่นได้นะ
กินตาลูกไหนว่ายุป้านึงกับป้า
ดูไหมล่ะเนี่ยดูไหม
ดู magic ไหม
เออมา
ดูนี่มือพี่เคมีอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้วก็พี่
ไม่มีใช่ไหมเอา
ไปหยิบ
เอาขนมไหม อ๋อ
โอ้ยลูก
อยู่มือไหนครับ
อยู่มือนี้
อยู่ไหน
มือนี้มันก็หัว
อยู่นี่ใช่ไหม
มันจะหมุนได้มันจะหมุนได้
เอายังหนึ่ง
น้องพีสนใจหน่อย
รับเร็วรับเร็วอยู่ข้างล่างนี้
ตรงนี้
อุ้ยทะลุขึ้นมาได้ไงอะ
อยู่ตรงนี้
วาตามันทะลุมาได้ไงอะ
พี่พีกินไหม เฮ้ยต้องมีแก้วป่ะพี่เค ที่มีแก้วแล้วมีผ้า
เคบอกว่าเดี๋ยวยากไปแล้ว
ยากไม่ใช่ตรงนี้มันไม่ได้น้องเขาตัวเล็กอยากได้เหรียญ5 บาทไหม หนึ่งสองปุ๊บพี่เชหยิบก่อน อยู่ในหูเปล่าเอ้า
เฮ้ย
วาตา
เอาเหรียญไปเก็บไว้ในหูทำไมลูกเอาเหรียญไปเก็บไว้ในหูเลยลูก
เฮ้ย
กุญแจรถมีอะไรไหม อ่ะวายุอยู่นี่ด้วยอ่ะยืนตรงนี้ทั้งคู่ยืนตรงนี้
วายุอ่ะมาตาก็ได้
เอาอุ๊บเอา เอ้า
โอ้
วาตา วาตาเอากุญแจรถพี่เคไปเหรอครับ
ดูหน้าวายุยิ้ม
โทรศัพท์พี่เคอยู่ไหนนะ ไม่มีใช่ไหมอยู่ที่วาตาหรือเปล่าเดี๋ยวพี่เคลองก่อน
อุ้ย อุ้ยหยิบออกมาจากหูเลย
หิวพี่เคหิวน้ำอ่ะวาตาเดี๋ยวแป๊บนึงนะมีอะไรไหม
อุ้ยมีน้ำด้วยเหรอ อุ้ย
วาตาบอกว่าเพิ่งหยิบขวดมาตัวนั้น
มาตาลูกนี่ตื่นเต้นอยู่ใช่ไหม
เป็น
ตื่นเต้นใช่ไหมทำหน้าตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นยัง
เอาอะไรอีกไหม หมดแล้วสิของพี่เคมา
เดี๋ยวดึงวายุมาจากหูเลยรอบนี้
คือวายุอะไร
วันนี้แหละ
วายุพลังหมดแล้ววันนี้
วายุเดินมาที่
ทำไงครับพี่เคทำไงครับเอาหมวกแล้วกัน เอาหมวกไหม
ลูก
นะ
ดึงวายุมา
เฮ้ย
เอ้า
หมวกของ
หมวกใคร
หมวกของมามี
ทำได้ไงครับ
It's not magic.
มาเล่นมายากลไหม พิธีนี่พิธีมาแล้วพิธีมาแล้ว
พิธี
พิธีมาพิธี
Magic was magic.
พิธี
อ่ะมายืนตรงนี้แล้ว
พีโอเคเดี๋ยวเคเล่นมายากลให้ดู
อย่าไปบอกลูกให้ว่าตางง ไม่วายุจะบอก It's not magic. It's not magic.
Not magic. Not magic.
เก่งไหมครับ เก่งไหมครับ
อ่ะพิธีมายืนตรงนี้เร็ว
เอาพี่เอาพี่
Not.
กลัวกลัว
กลัวกลัว
What?
กลัว
เล่นมายากลกัน
เขาแค่แต่เล่น
วายุรู้ไหม
รู้แต่รู้เขา
เฮ้ยตรงนี้หน่อยก็สว่างหน่อยอ่ะ
ออกมาแบบนี้
วายุวาตะเงียบก่อนเร็วเงียบก่อนเร็ว secret secret โอเค อ่ะใครดีพี่บีม
อ่ะคนนี้นี่ไงนี่ไงอ่ะน้องบัวช่วยจับหน่อยสิ
จับยังไง
นี่ไง
มายืนตรงนี้ก่อนเร็ว
เข้าหลักสูตรมายากลหน่อย
เข้าหลักสูตรมายากล
Magic reveal
ดูนะครับ ในมือพี่เคมีอะไรไหม
ไม่มี
ตอนนี้มีอะไรไหม
ไม่มี
อ๋อมีแผล โอ้แล้วในมือพี่เคมีอะไรไหมครับ
ว่าตาหลบหน่อยลูก
ไม่มี
มีไหมมีไหมไม่มีดูนะเดี๋ยวพี่เคจะหยิบโทรศัพท์นะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ออกมาจากหูได้ยังไงอะครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่มาจากหูพี่เคหยิบเอง
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
เอาอีกไหมเอาเอ๊ะลองกุญแจรถดิกุญแจรถมีไหมอยู่ข้างนี้หรือเปล่าอุ้ย
ออกมาได้ยังไง
ออกมาได้ไงครับ
ไหนดูดิ
พี่เคก็หยิบเอา
เอาอะไรไปอีกหรือเปล่าไหนไหนหูข้างนี้มีอะไรอีกไหม
อุ้ยอุ้ย
เอ้า
มียาดมได้ไงอ่ะ
วายุหลบหน่อยลูก
มียาดมได้ไงครับ
ลูกมีถ่ายโอ้ย
ไม่เห็นไม่เห็น
วายุไม่เห็นนิ่งนิ่งเลย
Oh no no
ยังไม่ get
get ป่ะเนี่ยลูกหนู get ป่ะเนี่ยอ่ะน้องพี่ดีกว่าน้องพี่น้องพี่มายากลไหมมายากล
มายากล
พี่มายากลหน่อยเร็ว
ต้องวางใหม่
ที่นี่นี่
โอ้โอ้อ้าวมายากลมายากลหน่อยเร็ว
5 บาท
5 บาทคืนไปก่อนเร็วเร็วเร็ว
ลงมาวายุลงมาลูกอะไรไปอยู่ข้างมามิไปอยู่ข้างมามิไปอยู่ข้างมามิ
มันเป็นยังไงมันคันเหรอ
ไปอยู่ข้างมามิไปอยู่ข้างมามิ
นี่
น้องพี่เอายังอ่ะ
โกบัวก็
เตรียมตัวนานจัง
โกบัวก็เล่นได้นะ
ยืนสาวตรงไหนวายุป้านึงเดี๋ยวป้า
ดูไหมล่ะเนี่ย
ดู magic ไหมดูนี่มือพี่เคมีอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้วก็พี่
ไม่มีใช่ไหมเอาขนมไหมอ๋อ
โอ้ยลูก
อย่า
ของโกบัวของโกบัวลูก ไม่เอาไม่เอาไม่เอาของ
อย่าแย่งกันลูกวายุมา
มา
อ่ะไป
เราไป
ไม่ได้อะไร ไปละ
ก่อนลูก
กอดบัวก่อน ไปกลับแล้วกลับแล้ว สวัสดีครับ
พี่ทีครับ โอ้ พี่ที โอ้เป็นไร
สวัสดีครับทุกคนด้วยเร็วไป
เป็นไรลูก
<laughs>